สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ขอต้อนรับเข้าสู่งานประกวดที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติ กับงานประกวดมิสชุดราตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
งานที่ท่านผู้ชมจะเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการตัดสินชะตาชีวิตของผู้เข้าประกวด ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแต่ละรอบครับ
ตอนนี้เหล่าสาวงามผู้เข้าประกวดทั้งหมดจะมายืนให้เราได้ยนโฉมให้เราได้เห็นถึงหน้าตาที่สละสลวยรวมถึงหุ่นงามๆของพวกเธอทั้งหลาย เอาละค่ะ ระหว่างนี้ดิฉันขอถือโอกาสแจ้งกติกาของการประกวดนี้ก่อนเลยนะคะ
กติกามีอยู่ว่าเมื่อผมประกาศกติกาเสร็จแล้วเหล่าสาวงามจะไปทำการสวมชุดราตรีของตนและเรียงกันเดินแบบออกมาตามลำดับหมายเลขประจำตัวของตัวเอง
โดยระหว่างการเดินแบบนี้จะมีหมายเลขประจำตัวของผู้เข้าประกวดแต่ละท่านปรากฏขึ้นที่หน้าจอให้คุณผู้ชมทางบ้านร่วมกันให้คะแนน
เมื่อการประกวดนี้เสร็จสิ้นลงแล้วให้คุณผู้ชมตัดสินให้ผู้เข้าประกวดเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มีชุดราตรีที่สวยที่สุดเข้าตากรรมการคุณผู้ชมทางบ้านมากที่สุดเป็นผู้ชนะ
โดยให้ท่านกรอกหมายเลขประจำตัวของผู้เข้าประกวดลงในคอมเมนต์เพียงหมายเลขเดียวเท่านั้นนะคะที่ท่านเห็นว่าสวยที่สุดโดนใจที่สุดนะคะ
ทางเราไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะให้ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นอื่นๆลงในคอมเมนต์ได้นะครับ
ทางเราจะรวบรวมคะแนนโหวตที่คอมเมนต์ทั้งหมดมานับ ผู้เข้าประกวดที่มีจำนวนผู้ชมทางบ้านร่วมโหวตให้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะและทางเราจะมอบมงกุฎและสายสะพายมิสชุดราตรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ในช่วงต้นของการประกวดงานถัดไปค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมทางบ้านคงจะได้ยนโฉมเหล่าสาวสวยจนอิ่มเอมสายตากันไปแล้วขอส่งผู้เข้าประกวดทั้งหมดไปสวมชุดราตรีกันได้เลยครับและท่านผู้ชมเตรียมรับชมการเดินแบบครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าสาวสวยได้เลยครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง ใครคะ ใครคะ โอ้นั่น สาวหมายเลขหนึ่งบาร์บี้สาวงามนางเอกของเรา กับชุดที่ชื่อว่า ชุดบุษราคำชุดราตรีสีทองอารามที่ทำจากผ้าไหมไทย ส่งเสริมความเป็นไทย ตรงอกประดับด้วยอัญมณีบุษราคำสีเหลืองส้ม ช่างสวยสดงดงาม คู่ควรกับการเป็นชุดเดินแบบชุดแรกเพื่อเปิดงานในวันนี้จริงๆเลยค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสองมาแล้วครับ ราเควล สาวหมวย มากับชุดราตรีสีประจำตัวสีคู่ใจสีดำแดง เป็นชุดสีดำลายจุดแดง มีลูกไม้สีแดงประดับอก สวยไม่สวย ขอให้อยู่ในดุลพินิจของคุณผู้ชมทางบ้านแล้วกันนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามอ้าวนั่น เลอานี่คะ มากับชุดจักรพรรดินี ที่เป็นชุดเลื่องชื่อของดาราสาวฟ่านปิงปิง ซึ่งใส่ไปงานพรมแดงประจำปี สองพันสิบห้า แหม เมื่อสาวเลอานำมาใส่ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่สาวซัมเมอร์ครับ มากับชุดราตรีแสนหวานสีชมพู ที่มีลายดาวกากเพชรสีเงิน ตกแต่งสวยงามส่องสกาวระยิบระยับกันเลยทีเดียว
ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้า นั่นนั่น อุ๊ยนั่น สาวแอชลิน สาวค่าย Ever After High คนแรกบนเวทีการประกวดแห่งนี้เลยนะคะโหคุณผู้ชม ดูชุดราตรีนั่นสิคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นชุดสีเหลืองอาราม ที่ขนเอาทุ่งดอกไม้สีพาสเทลมาไว้บนชุดของเธอนั่น แล้วยังมีเหล่าขนนก สีขาวพลิ้วไหว มันช่างงดงามจริงๆ งดงามจริงๆเลยค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหก สาวสวยที่มีกระ นามว่าเชอรี่ ผู้สวมชุดราตรีเรียบเรียบสีขาว ที่มีลวดลายของดอกไม้สีขาวประดับอยู่ทั่วกระโปรงของเธอ ชุดนั้นมันช่างเรียบเสียจริงๆ แต่อย่าด่วนตัดสินไป ผลจะออกมาว่าเธอชนะหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับเสียงของท่านผู้ชมทางบ้านเท่านั้นครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดค่ะ สาวเทเรซ่า ผู้มีรอยยิ้มที่มุมปาก มาพร้อมกับชุดราตรีผ้าไหมสีแดงยาว มีผ้าตะข่าย สีทอง ประดับไปตามช่วงบนของชุดราตรีนั่น ช่างเลิศหรูเสียจริงๆ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปด นั่นสาวดาลิ่ง สาวงามจากแดน Ever After High อีกท่านนะครับ ที่ได้เข้าร่วมในการประกวดชุดราตรีเวทีแห่งนี้ มาในชุดราตรีสายเดียว สีฟ้ามน มีลวดลายเถาวัลย์ประดับที่กลางชุด สวยมากๆเลยครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าสาวเดซี่ ผู้มีผมฟูฟ่องทรงวินเทจน่ารักน่าชัง มาพร้อมกับชุดราตรียาวสีเหลือง มีลวดลายดอกไม้ประดับอยู่ตรงอก น่ารักมากเลยค่ะ
สำหรับสาวงามคนถัดไป เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบ อาชา มาในชุดราตรียาวสีขาว มีลูกไม้สีน้ำตาลอ่อนประดับมาอย่างสวยงามมากเลยครับ
เอาละค่ะ มาถึงผู้ประกวดหมายเลขสิบเอ็ดแล้วค่ะ สาวงามดีกรีนางแบบนามว่ามาเซีย มากับชุดยาวสวยลายดอกไม้สีชมพู แดง น้ำเงิน เขียวและขาว ช่างเข้ากับเครื่องประดับสีทองน้ำเงินของมาเซียเสียจริงๆ
เอาละครับ สาวงามคนสุดท้ายจะเป็นใครนั้นไปดูกันเลยครับ สาวงามผู้เข้าประกวดหมายเลขสุดท้ายหมายเลขสิบสอง โอ้โห สาวนิกกี้แสนสวย ผู้นี้ มาพร้อมกับชุดที่สวยงามมาก เป็นโทนสีพาสเทลสีเหลืองอ่อน คลุมด้วยผ้าตาข่ายสีชมพูอ่อนที่ส่วนกระโปรงทำให้กระโปรง ดูหนาพองฟูฟ่อง ที่ส่วนบนประดับด้วยผ้าดอกกุหลาบสีชมพู สลับเหลือง และลูกปัดอีกเป็นจำนวนมาก สวยสง่าเหมือนเจ้าหญิงมากๆเลยครับท่านผู้ชม
เอาละค่ะ การเดินแบบสิ้นสุดลงแล้ว บัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรที่กรรมการคุณผู้ชมทางบ้าน จะทำการตัดสินโหวตว่าผู้เข้าประกวดหมายเลขใด จะเป็นผู้ชนะกันไปค่ะ อย่าลืมนะคะ
ชะตาชีวิตของผู้เข้าประกวดทุกท่านอยู่ในน้ำมือของคุณ แล้วเราจะมาประกาศว่าหมายเลขใดเป็นผู้ชนะในการประกวดเวทีถัดไป มิสชุดว่ายน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ